ครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ไปเก็บผักตบชวานะครับ มา คลุมโคนนะครับคลุมโคกให้กับทุเรียนเล็กนะครับอ่ะ ตามกันมาเลยครับ ถึงแล้วนะครับนี่ก็คือ ผักตบนะครับ ที่ ผักตบชวานะครับ มีประโยชน์นะครับ เดี๋ยวจะไป เอาเก็บไปคลุม โคนทุเรียนนะครับอ่า เราก็เน้นที่ ผักตบ ผักตบผักตบสดนะครับเดี๋ยวผักตบสดนะครับไป เขาบอกว่าอมความชื้นได้ดี โอ้ ตบตบตบ ไปดูกันนะครับว่า จะมีแรงเอาไปเท่าไหร่นะครับโอ้ย ไกลได้ในหนักไกลด้วย ครับ อ่า อายุ เอาผักตบสดนะครับ จะผักตบสด ครับไม่ได้เอาผักตบแห้งนะครับ ผักตบชวา สดนะครับ โคนมันหน่อย เพื่อให้ ความชุ่มชื้นนะครับ ต่อต้นทุเรียน ของเรานะครับผม ตัดเลยครับพอ เต็มครับเต็ม เต็มก็ไม่ไหวแล้วครับน่าจะหนัก อ่ะนะครับ อันนี้คือต้นที่จะ มา มาห่ม นะครับหรือจะ เราจะมาเสริมโคกนะครับเพิ่มโคกนะครับ ด้วยการที่จะเอา ผักตบชวานะครับมาทำโคกนะก่อนอื่นผมจะเก็บ พวกเศษวัสดุออกก่อนนะครับส่วนมากก็จะเป็นพวก กิ่งไม้นะครับ หญ้านะครับ ที่ผมเอามา สุมเตรียมโคนไว้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็ จะทำโคกนะครับ ดินทรายไม่ไม่ได้ทำโคกยากนะครับดูดูด้วยนะครับนี่ ผมผมจะเอา โคกออกค่อนข้างเยอะนะครับ เที่ยวนี้ก็จะ ทำโคกนะครับ ห่างออกจากโคนนะครับ ก็กำจัดวัชพืชไปด้วยนะครับอันนี้วัชพืชนี่ก็ บางครั้ง ถ้าเราไม่ตัดนะครับก็ ถอนเอาได้นะครับ ก็ไม่ใช่ดีสิ่งดีเท่าไหร่นะครับวัชพืช ก็เป็นที่อยู่ของ สัตว์นะครับพวกแมลงพวกอะไรนะครับที่มา รบกวน ต้นทุเรียนเล็กเรานะครับ อันนี้ผมก็จะ ไม่ใช่ว่าจะอันนี้อย่างเดียวนะครับก่อนที่จะ เอานี่มาทำโคก นะครับเพื่อนๆ ผมก็จะเอาใบไผ่นะครับ ใบไผ่มาลง ด้วยนะครับนี่ ทำโคกนะครับก็ ทำแบบนี้นะครับอ่า ทีแรกว่าจะตัดต้นกะเพราต้นนี้ออกนะครับเสียดายนะครับกะเพรา ก็จะเก็บไว้นะครับกะเพรา อ่า ต้นขนาดนี้ก็ลากกันไปไม่ไกลนะครับเพื่อนๆก็ก็ก็พยายามทำอันนี้ไม่ใช่ราก อันนี้รากต้นฟักข้าวนะครับเนี่ย ก็จะไปดึงนะครับเดี๋ยวไม่ดึงแล้ว อ่าวัชพืชถ้าอยู่ใกล้ๆกับโคนนะครับ เพื่อนๆจะถอนนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่จะถอนนะครับถ้าเป็นพวกหญ้าพวกอะไรก็ก็ก็น่าจะถอนได้อยู่ที่จริง ถ้าเราเอาอะไรลงไปคุมนะครับ มันก็ น่าจะเป็นปุ๋ยไปด้วยนะครับในตัวนะครับ อ่ะแต่งโคนเสร็จอย่างนี้นะครับ ผมว่า อ่าอย่างอย่างน้อยก็อ่ะมาจะโรยปุ๋ยหน่อยแต่ไม่เยอะนะครับไม่ไม่ใส่เยอะ อ่ายี่ห้าจุดเจ็ดผมนะครับแต่เป็นยี่ห้าจะทำเองนะครับ สูตรผมทำเองนะครับ เยอะนะครับใส่สักสอง หยิบมือนะครับอ่าเพราะว่า มีส่วนผสมทั้งยูเรียนะครับ ในปุ๋ยผมนี่ เดี๋ยวมีทั้งยูเรียมีทั้ง อ่า สิบอะไรนะสิบห้าสิบห้านะครับแล้วก็ อ่าสิบสี่ สิบสี่สี่สี่นะครับอันนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับนี่ ก่อนที่ผมจะเอาผักตบชวามามาลงนะครับ ผมก็จะเอาใบไผ่นะครับมาลงสักหน่อย นะครับเพื่อนๆใบไผ่นี่ดีนะครับนะก็จะ วางตรงไหนพัดพืช ไม่เกิดนะครับใบไผ่ข้อดีมัน นะครับ อ่า ตัวนี้อยู่ใกล้ต้นไผ่นะครับ อ่ะ ก็ถือว่า เตรียมโคน เสร็จเรียบร้อยนะครับจากนั้น นะครับ ยังมีหญ้า บางตัวนะครับนี่หญ้าเครือนะครับเป็นพวกนี้ จากนั้นผมจะเอา ผักตบชวานะครับมาคุมนะครับเพื่อเก็บความชื้นนะครับอ่าเดี๋ยวนะครับ อ่ะครับผม อ่าทีนี้ผักตบชวาเราพร้อมแล้วนะครับผมก็จะวาง ง่ายๆเลยนะครับนี่ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับวาง อ่ะ ก็จะเอารากมันลงนี่แหละครับ อ่าเพราะว่ายังไงเสีย ไอ้พวกผักตบนะครับ ในกอผักตบนี่ก็จะมีความชื้นอยู่นะครับ อ่าก็ มันจะได้รักษา เขาเรียกว่า รักษาความชื้นนะครับ เราก็พยายามวางก็คือ ผมจะวางให้หญ้า ไอ้ให้รากนะครับทั้งรากผักตบ ลงที่โคนทุเรียนนะครับให้มากที่สุดนะครับ วางล้อมนะครับ วางล้อมไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ ออกมาประมาณนี้นะครับผักตบ พวกนี้รักษาความชื้นนะครับ ในห่วง ฤดูหนาวนะครับเป็นช่วงที่หลายคน นะครับฝนทิ้งทิ้งช่วง นะครับคงไม่มีปัญหา เพื่อนๆว่าเรื่อง การให้น้ำจริงๆแล้วนะครับ ในช่วงที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับ ฝนฝนทิ้งช่วงเงี้ยแล้วเข้าสู่หนาวฤดูหนาวอย่างนี้นะครับ ความชื้นเสีย ไปรวดเร็วมากนะครับเพื่อนๆโดยเฉพาะความชื้นที่เป็นหน้าดิน นะครับความชื้นหน้าดิน โดยเฉพาะที่เป็นดินทรายนะครับ หน้าดินจะแห้งเร็วมากนะครับ ตอนดีที่สุดก็คือ เราต้องช่วยนะครับเผื่อบางที เรื่อง การรดน้ำนะครับอ่า เสร็จแล้วก็ นี่นะครับก็จะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ อ่านี่คือผักตบนะครับ ใหญ่น้อย ตัวนี้นะครับ ข้อดี ข้อดีผักตบนะครับหนึ่ง ช่วยรักษาความชื้นนะครับ ให้กับโคน โคนทุเรียนนะครับนี่รักษาความชื้นได้ดีมาก อันที่สองข้อดี นะครับผักตบนี่เป็นปุ๋ยพืชสด นะครับเป็นปุ๋ยปุ๋ยด้วย ก็ มี ถ้าเป็นพวกพืชสดก็หนักไปทางไนโตรเจนนะครับไนโตรเจนก็จะเหมาะ กับ ทุเรียนเล็กเราเนี้ยนะครับ เราได้ทั้งความชื้น ได้ทั้งปุ๋ยไปในตัวนะครับ ดีกว่าปล่อยให้พวกนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะครับ ไม่มีประโยชน์นะครับอยู่ในน้ำนะ จริงจริงๆแล้วผักตบก็มี ข้อดีเยอะนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่าเป็นผักตบไร้ค่านะครับอันนี้ นะครับปุ๋ยก็ดี ความชื้นก็ดีนะครับโบราณ นะครับที่ผมไปอ่านดูนะครับสวนเมืองนนท์ เขาทำทุเรียนแต่ก่อนนะครับเขาก็ มักเอาผักตบนะครับมาคุม ในช่วงแล้งเพื่อให้ความชื้น กับทุเรียนเขานะครับ นั่นคือ สิ่งที่ผมไปอ่านเจอนะครับเพื่อนๆ อ่าอันนี้เราก็มาปรับใช้กับสวนเรานะครับ ที่อยู่ทาง จังหวัดอุบลนะครับ สวนนี้สวนของผมนะครับก็อยู่ที่บ้านโชคชัย นะครับตำบลนาเจริญอำเภอเดช จังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็เป็นสวน ทุเรียนนาดินทรายนะครับสวนทุเรียนใหม่สวนทุเรียนเล็ก วันนี้เราก็มานำเสนอสิ่งดีๆให้ความรู้กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับ